แม่บ้านอาหารสุขภาพสวัสดีค่ะ วันนี้มาทำไอติมอีกแล้วนะคะ เป็นไอติมมะม่วงสูตรแบบง่ายมากๆ วัตถุดิบเพียงแค่สามอย่าง วัตถุดิบอย่างแรกก็จะเป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ พอดีซื้อมาจากแมคโครแบบแช่แข็ง มันขายมาเป็นแพ็คใหญ่เราก็ลองซื้อมาแล้วไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ซื้อมาแล้วก็เลยหาเรื่องกินนั่นเอง ก็เลยจะเอามาแมทกับมะม่วงสุกค่ะ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ วันนี้เราเลือกแบบที่มันไม่สุกมาก คือจะมีความเปรี้ยวอมหวานนิดๆ คือส่วนตัวชอบนะคะ แบบเปรี้ยวๆหวานๆ ถ้าใครชอบหวานมากก็เลือกแบบสุกๆได้เลยค่ะ นำทั้งหมดนี้นะคะ ใส่ลงไปในเครื่องปั่น จากนั้นเติมน้ำจืดสักเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้มันปั่นง่ายขึ้น ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาทานมันจะแข็งจนเกินไปค่ะ จากนั้นก็นำไปปั่นให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็นำไปเทใส่พิมพ์หรือว่าใส่กล่องตามที่เรามีได้เลยค่ะ วันนี้เราก็จะทำให้มันทานง่ายขึ้นหลังจากที่เราแช่ฟรีซไว้นะคะ ด้วยการใช้ไม้นะคะ เสียบลงไปเพื่อเป็นที่จับเวลาทานนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปแช่ช่องฟรีซได้เลยค่ะ มาแล้วค่ะ แช่ข้ามคืนเลยค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ไม้ก็จะมีเอียงนิดหน่อย จากนั้นเราก็มาแกะออกจากพิมพ์เลย มาชิมกันดีกว่าค่ะ อันนี้ที่เห็นเป็นเม็ดๆขาวๆนั่นก็คือเนื้อมะพร้าวนะคะ เราไม่ได้ปั่นละเอียดมาก ก็จะเป็นไอติมที่ทำทีไรก็อร่อยนะคะ เพราะว่าวัตถุดิบมันแบบอร่อยอยู่แล้วไง น้ำตาลอะไรก็ไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่ามะม่วงหวานอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มาเจอความมันของเนื้อมะพร้าวก็เข้ากันดีนะคะเพื่อนๆ ทำใส่กล่องเก็บในตู้เย็นไว้นะคะ หน้าร้อนนี้ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ